พ่อระวัง
รถเราเช่าเข้ามาด้วยมีประกันหรือเปล่าครับ
ทำไมมาจอดเกะกะขวางทางแบบนี้
คุณนั่นแหละถอยรถมาชนรถเข็นผมเอง
แกนั่นแหละเข็นรถเข็นมาชนรถฉัน
ทำไมโกหกหน้าด้านๆแบบนี้ล่ะคะ
ถึงเธอจะเอาเรื่องนี้ไปบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อคนจนๆอย่างเธอหรอก
ไข่จ้าไข่ไข่สดไข่ใหม่ไข่ใหญ่ไซส์เดียวร้อยสี่สิบเลยจ้าไข่จ้าไข่ไข่สดไข่ใหม่ไซส์ใหญ่ไซส์เดียวร้อย
นี่จ้ะพ่อ
อ้าวหมูปิ้งไม่มีเหรอลูก
ไม่มีจ้ะมีแต่ขนมหวาน
อ๋อ
และนี่พ่อยังไม่เตรียมตัวอีกเหรอ
เตรียมตัวอะไร
เอ้าวันนี้จะมีคนมาดูตัวน้องออมพ่อจะแต่งตัวแบบนี้เหรอ
ก็แต่งตัวแบบนี้แหละเขามาดูน้องออมไม่ได้มาดูพ่อนี่
พ่อเดี๋ยวน้องออมก็อายเขาหรอก
เออนะเราจะได้รู้ไงว่าคนที่มาแต่งงานกับน้องเขาเป็นคนยังไงถ้าเขามาเห็นพ่อสภาพแบบนี้และเขาดูถูกรับไม่ได้เราจะได้ไม่ต้องแต่ง
เออจริงด้วยคนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจแต่งตัวดีแต่จิตใจต่ำก็มีถมไปเนาะพ่อเนาะ
อืมเออว่าแต่หนูไอ้ดาราช่องดังหนังสั้นน่ะเมื่อไหร่จะมาขอ
โอ้ยพ่อไม่เอาไม่คุยไม่คุยเป็นเรื่องเป็นเรื่องมาหนูช่วยไข่สดไข่ใหม่ไข่ไซส์เดียวจ้าร้อยสี่สิบจ้าไข่จ้าร้อยสี่สิบบาทจ้า
ใครโทรมาเนี่ยอ้าวแม่โทรมาทำไมอ่ะ
อืมขมคอเลยเนี่ยตาเช็คตื่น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 แม่โทรมาก็ไม่รับสายเดี๋ยวนี้กล้าตัดสายแม่ด้วยนะ
โอ้ ย แม่ครับวันนี้มันวันหยุดของหนูนะ
ไม่ต้องโยงต้องหยุดแม่บอกแล้วไงวันนี้เป็นวันพิเศษของหนูเพื่อนแม่เขาอุตส่าห์ติดต่อผู้หญิงไว้ให้นะ
โอ้คุณแม่ครับเขารวยเขาดีเขาไม่สนใจหนูหรอกครับ
หนูรู้ได้ยังไงยังไม่ทันได้เจอหน้าเขาเลย
คุณแม่ก็ดูสภาพหนูสิสภาพอย่างนี้เนี่ยนะจะไปเจอเขา
ใครบอกว่าแม่จะให้หนูไปสภาพนี้เดี๋ยวเราไปแวะเช่ารถเช่าสูทเช่าเครื่องประดับนี่ดูของแม่แม่ก็เช่ามาไปเร็วๆไปอาบน้ำแต่งตัวเร็วๆ
ครับแม่
โอ๊ยตาเช็คขับดีๆหน่อยสิลูกโอ๊ยแม่เวียนหัวจะอ้วกหมดแล้วเนี่ย
โหแม่ผมเพิ่งเคยขับรถหรูแบบนี้ครั้งแรกนะครับ
โอ้ยตาเช็คเลยแล้วเลยแล้ว
พ่อมืดแล้วนะ เก็บร้านเถอะเดี๋ยวฝนตก
เออได้ได้ได้
ถอยเลยถอยเลยตาเช็ค เอาเร็วๆเขาสิ
แป๊บนึงสิครับคุณแม่ผมหาปุ่มถอยไม่เจอ
ไป ตาเช็ค
พ่อระวัง
ไป ตาเช็ค เอ้ยเอ้ย
คุณแม่ ผมชนอะไรก็ไม่รู้
พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า ถนนก็มีตั้งกว้าง ทำไมถอยรถไม่ดูล่ะคะ
แม่ครับ รถเราเช่าเข้ามาด้วยมีประกันหรือเปล่าครับ
ไม่รู้เหมือนกันลูก หืม ทำไมมาจอดเกะกะขวางทางแบบนี้
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงคุณนั่นแหละถอยรถมาชนรถเข็นผมเอง
หืมใครบอกรถฉันจอดอยู่เฉยๆแกนั่นแหละเข็นรถเข็นมาชนรถฉัน
ใช่ฉันเป็นพยานได้
นี่แต่งตัวก็ดี ทำไมโกหกหน้าด้านๆแบบนี้ล่ะคะ
แล้วแต่จะคิดนะเพราะถึงเธอจะเอาเรื่องนี้ไปบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อคนจนๆอย่างเธอหรอก <laughs> เพราะอะไรรู้ไหม เพราะสมัยนี้เขาดูกันที่เครื่องประดับเสื้อสูทรถหรู <laughs> มันทำให้คนดูดีมีระดับ ไม่เหมือนกับพวกเธอแต่งตัวอะไรอะรองเท้าแตะ กางเกงก็ถูกถูกเสื้อลายสก๊อตโอ้ยบ้านนอกบ้านนอกนี่ฉันจะบอกให้นะขนาดฉันเช่ามายังดูดีมีราคากับพวกแกอีก <laughs> แต่เช็คไปเถอะเดี๋ยวหนูออมจะรอ
ไปครับ
อย่าบอกนะนี่ว่าที่ลูกเขยพ่อ
คงไม่ใช่หรอกค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีจ้าเรียกแม่กับพี่เช็คดีกว่าลูก
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เช็คนั่งนี่นี่
ได้ครับคุณแม่
เอ่อ ไม่ทราบว่ารู้จักดรดนัยได้ยังไงเหรอคะ
อ๋อเคยทำธุรกิจร่วมกับท่านนะจ๊ะพอดีท่านแนะนำว่าคุณออมอ่ะสวยเก่งแล้วก็โสดเผอิญตาเช็คลูกชายของแม่ก็โสดอยู่พอดีท่านก็เลยเป็นแม่สื่อแม่ชักติดต่อให้เรามาเจอกันนะลูก อืมและหนูล่ะลูก
อ๋อ ท่านเป็นลูกค้ารายใหญ่ของหนูนะคะ ท่านบอกให้ลองเปิดใจลองคุยดู เผื่อจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ
โหยมันใช่อยู่แล้วล่ะลูก
อ๋อ ค่ะ
โหยถ้าไม่มีวาสนาต่อกันจริงๆคงไม่ได้เจอกันหรอกลูก จริงไหมลูก
จริงค่ะ ถ้าไม่มีวาสนาต่อกัน เราคงไม่ได้เจอกันหรอกค่ะ
เฮ้ย นี่มันพวกขายไข่นี่ น้องออมครับ น้องออมสั่งไข่ไว้เหรอครับ
ลูกออม แม่ว่าอย่าไปกินเลยไข่แผงนี้ มันมีแต่ไข่เน่าเน่า
หนูไม่ได้สั่งไข่หรอกค่ะ
เอ้าไม่ได้สั่งเหรอลูก น้อยเขาไม่ได้สั่งแล้วพวกแกเข้ามาทำไม
ทำไมผมจะเข้ามาไม่ได้ ในเมื่อบ้านหลังนี้ มันเป็นบ้านของผม
อะไรนะเจ้าของบ้าน
ใช่ค่ะ คุณพ่อของหนู ท่านเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ฮะ คุณพ่อน้องออม
คุณคุณพ่อ
แม่ครับ
เป็นอย่างที่หนูพูดจริงๆเลยค่ะพ่อ คนแต่งตัวดีแต่จิตใจต่ำมีจริงๆ
นี่แหละนะ คนเราถ้าจิตใจต่ำถึงแม้จะใส่ทองเต็มตัวรถหรูเสื้อสูทแต่คุณค่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับไข่เน่าฟองหนึ่งใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะพ่อ
จริงอยู่ที่เรามีวาสนาได้พบเจอกัน แต่มันจบแค่นี้ค่ะ เชิญ
ไปเถอะตาเช็คอายเขาจะได้รีบเอาของไปคืนเขาด้วยไป
ครับ
ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างนะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ คนเราถึงจะพยายามประโคมตัวเองด้วยเสื้อผ้าแบรนด์เนม หรือเพชรพลอยราคาแพงแค่ไหน ถ้าข้างในจิตใจนั้นต่ำ หยาบกระด้าง สิ่งของพวกนั้นก็ไม่ได้ช่วยให้ดูสูงส่งขึ้นหรอกนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน